เอาเลยครับกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง WannaGoal นะครับวันนี้ครับมีไฮไลท์ฟุตบอลไทยลีก สาม ครับในรอบ National Championship ครับคู่ระหว่างราชประชา เอฟซี ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสงขลา เอฟซี ครับ ก่อนเกมนะครับทางด้านราชประชาครับเป็นทีมจ่าฝูงของกลุ่มนะครับมี เจ็ด คะแนนครับจาก สาม นัดครับและทางด้านทีมเยือนครับสงขลา เอฟซี อยู่ในอันดับที่ ห้า ครับมี สอง คะแนนครับผลการแข่งขันในเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันได้เลยครับ
ท่าเรือครับเงยหน้าขึ้นไปโอกาสลงลำบากครับยศวัฒน์อ่ะครับโอ้โหหนึ่งสองมาดีแล้วทะลุมารณชัยรณชัยเข้ากรอบเขตโทษหักมาแล้วมันไม่ถึงครับแองเจโลมาชูก้าแต่ตรงนั้นน่ะทำยุทธล่วงไปนะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้น โอ้โห แม่ลูก มีทศพลอ้อมไปแล้วครับข้ามหลอกอับดุลสลามซ้ายแล้วก็โอ้โหหลุดกรอบออกไปครับโอ้โหลูกนี้เจ้าตัวเสียดายเลย
โอ้โห กลายเป็นว่าจังหวะชิ่งต่อบอลของสงขลาเนี่ยพวกเขาเกือบได้ประตูขึ้นนำเลยครับ แปะคืนมาแล้วอนุสลาม เห็นช่องครับ พยายามจะปั่นให้บอลมันเสียบเสาสองนะครับ หลุดไปนิดเดียวครับดูอีกครั้งครับ มีพื้นที่แล้วเจ้าตัวนี่ยืนเล็งปั่นด้วยซ้ายเลยครับ เกือบไปเหมือนกันนะครับ
อับดุลฮาฟิส กลับมาที่ยศวัฒน์อีกแล้วครับ แทงตรงๆมาวัสันฉีกตัวเองมาเอาบอลครับ แล้วก็ช่องมีครับนัสลีนัสลีเปิดแล้วโอ้โหวิ่งเข้ามาแปะตัวซ้ำยิงโอ้โห หลุดกรอบออกไปครับ
โอกาสทองอีกครั้งของทีมเยือนครับโอ้โหหนนี้ต้องบอกว่าน่าจะได้กับหนแรกอีกครับ บอลสู่เส้นหลังของรัสรีครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยบอลมันไปตั้งให้อลงกรณ์วิ่งมาซัดด้วยขวาเต็มๆนะครับโอ้โหบอลเหินข้ามคานออกไป มันอาจจะ
ฉลับน่าจะฉลับครับ
ฉลับผู้เล่นนิดนึงนะครับแต่ว่า
อืม
น่าจะ <laughs> จังหวะเมื่อสักครู่นี้ก็ไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วก็จบครึ่งแรกครับยังไม่มีทีมใดทำประตูก็ได้ครับเสมออยู่ศูนย์ต่อศูนย์ครับเดี๋ยวช่วงพักครึ่งมีไฮไลท์ชมต่อในช่วงการแข่งครึ่งแรกนะครับ
สงขลาถ้าจะรักษาโอกาสของตัวเองก็ต้องถึงขั้นชนะเลยนะครับ เอาครับเกมเริ่มครับ
ทางสงขลานี่ยังยึดผู้เล่นชุดเดิมจากครึ่งแรกนะครับ
บอลยาวมาเอาหม่งเช็ดไปดีซะด้วยครับอืม ทั่วไปของ ดุสลาม โดนเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับ ตามช่อง มาอีกช่องหนึ่งครับได้อยู่ครับธรรมยุทธโดนสไลด์ก็ได้เป็นฟาวล์ครับ ขอโวยบ้างครับ
รับเหลืองไปนะครับอลงกรณ์
ไม่ทันครับบอลพุ่งไปแล้วครับ แนวรับสราวุธนี่ขึ้นมาครับสู่วรรณพัฒน์ด้วยอ้าวเปิดลื่นคนแรกแต่ว่า ยังเก็บตกได้เป็นสงขลา ยกข้ามมาครับ บีกันหน่อยตรงนี้มีพื้นที่ข้างบนเอ้าแม่น้ำหนักจ่าย เบาไปนิดนึงครับเลย แตะคืนเอาไม่ชัวร์ครับสุวรรณพัฒน์ เตะ อีกทีนึงธรรมยุทธถึงเส้นหลังเหมือนกันคัตแบ็กกลับไปยังติดอยู่ครับ อับดุลฮาฟิส
คือวันนี้เนี่ยตัวสุดท้ายของสงขลาอย่างอับดุลฮาฟิสนี่ช่วยทีมได้หลายครั้งหลายหนแล้วนะครับ
แกดูบางๆตัวบางๆนะครับไม่ได้หนาอะไรเลยครับแต่แต่อ่านเกมดีเหลือเกินอับดุลฮาฟิส อ่าครับ สีไทย ยัดมาอีกทีหนึ่งรณชัย รณชัย ขวาเป็นธรรมยุทธ เอา ไม่ปล่อยให้รณชัยครับโอ้โหไปจับแล้วก็ลั่นไปเอง ยกมาสวยครับ แต่ว่าสายยังตามมาได้อ้าวแล้วย้อนสอนกลับมาคราวนี้ข้างในสองต่อสองนะครับปล่อยบอลมาแล้ว ยาวไปครับโอ้โหรณยศ
จังหวะจะตามฟอลโล่ไปเล่นต่อนะครับบอลมัน เหมือนกับว่า ไปติดแค่ติดขาเจ้าตัวแล้วก็ทำบอลหลุดไปเนี่ยครับจังหวะที่จะแตะบอลขึ้นหน้ามานะครับ แตะแรงไปนะครับสุดท้ายแล้วก็เสียจังหวะไปครับ เอาละคนนี้ไม่ล้ำด้วยครับ
อ้าวไม่ล้ำหน้าครับที่เข้ามาเลือกแล้วเน้นๆเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ขึ้นนำจนได้ครับเป็นอังเจโลมาชูก้าแต่ตัดกลับไปนะมันยังไงเท่านั้นเองครับ
โอ้โห เหมือนกับว่า ผู้เล่นของสงขลานี่ ไม่พอใจจังหวะนี้ด้วยนะครับ
คือตัดกลับมาเนี่ยบอลมันมันตัดกลับมาอยู่ อุ้ยลายแรกไม่ล้ำครับลายนี้ไม่ล้ำจริงครับ แล้วก็ให้มามาชูก้ากันเรียบร้อยเลยครับ ดูลายแรกอีกทีนะครับจังหวะพุ่งมาของรณยศ เดี๋ยวดูนะครับมา ช็อตแรกเนี่ยจะเห็นเลยครับว่ารณยศพุ่งขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ อับดุลฮาฟิสยังรออยู่นะครับ ไม่ขยับตามไปด้วยครับ
ก็เป็นประตูที่เก้าของอังเจโลมาชูก้าครับแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำของราชประชาด้วยครับ
เดี๋ยวดูครับว่าอัครพลอยู่ข้างบนคู่กับอับดุลสลามเป็นไงบ้างหมงตั้งไปก่อนแล้วก็โอ้โหขึ้นดีซะด้วยนะครับอับดุลสลาม ยกมาอีกทีนึงแล้วได้มงก็เบาไปแถวสองยิงซ้ำหลุดกรอบออกไปครับโอ้โห ชุดนี้ของสงขลาจบโดยอัคร พลนะครับมีสวัสดิ์ครับ
คือจังหวะบอลตกใส่ตรงหน้าประตูเนี่ยพวกเขามีโอกาสหลายหนนะครับแต่ว่าก็ยังฉวยโอกาสไม่ได้ครับ เคลียร์ออกมาเนี่ยครับอัครพลวิ่งมาซัดเลยครับ
อ่ามีพื้นที่ครับโยกตัดในณัฐกิจ ยศวัฒน์ แล้วข้ามกลับมาขวาอีกทีครับ อับดุลสลาม ณัฐพล เปิดไปโดนหม่งทิ้งครับวรชัยอยู่ รณชัยเอาบอลลงแล้วดีดเหนือเหนือเลยครับโอ้โหพื้นที่ว่างมีแองเจโลมาชูก้าครับแต่ข้างในไม่มีใครมาชูก้ายิงซะเลยครับโอ้โหใจคอครับ
แม่เหลียวมองเพื่อนนะครับว่าจะเติมมาหรือเปล่านะครับ จังหวะจ่ายขึ้นหน้ามาของรณชัยครับและเนี่ยครับ มาชูก้าพาบอลขึ้นมามองหาเพื่อน ยังไม่ถึงพื้นที่ที่เจ้าตัว คิดว่าจะจ่ายไปข้างหน้าเลยครับสุดท้ายที่ตัดสินใจยิงยัดเองเลยครับหลุดกรอบไปครับ
มาที่ณัฐพล ณัฐกิจมารอครับ หลังเข้าครับอนุกร มาร้อนโอ้โหดึงหลอกเหนือเลย ยัดมาข้างในอ้าวตัวไกลดันหลุดแล้วก็แทนทะลุมาโอ้โหเคลียร์จากเส้นครับธงล้ำหน้าก็ไม่มีด้วยนะครับโอ้โหน่าเสียดายครับสงขลา
โอ้โห
คือ เชื่อว่ามารอนเลือกตัวแรกมากกว่าครับเพียงแต่ว่าโอ้โห เดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวรอดูภาพช้าครับ สอดขึ้นมาเป็นตัวที่สองครับแล้วยิงหลุดทะลุไปแล้วครับ เป็นเนี่ยครับณัฐกิจครับ
ดูภาพช้านะครับจังหวะจ่ายมาเนี่ยและณัฐกิจครับ
ไม่ล้ำครับนี่ก็ไม่ล้ำเหมือนกัน
วิ่งทะลุมาอยู่แล้วครับแล้วเจ้าตัวตวัดยิงเลยครับไปติดทางด้าน
โอ้โห
กิติพลนิดนึงนะครับแล้ววรชัยเนี่ยตามมาเคลียร์ได้ครับโอ้โห ถ้าไม่ติดทางด้านกิติพลจังหวะแรกเนี่ยมีลุ้นที่จะปลิ้นเข้าประตูเลยนะครับ
แล้วดูมันสุดของวรชัยของสุดแล้วเหมือนกันนะครับถ้าบอลมันหมุนแรงกว่านี้นี่ไม่ทันแน่ๆครับวรชัย
โอ้โห
หาครับสงขลา ต้องตั้งหน้าตั้งตากันใหม่ ตัดในครับ แล้วยิงของ อับดุลสลามยังติดอยู่ อับดุลฮาฟิซ
ขึ้นหน้ามาแล้วครับบอลลอน
หาครับ อัครพลเปิดแล้วโอ้โหมันหลุดมือไปแล้วแต่ว่า มงไม่โดนครับ อับดุลฮาฟิสยังเป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับเปลี่ยนฟากไป ทีเด็ดนี่ก็พวกลูกนิ่งของอัครพลได้อีกด้วยนะครับ
โดนปลายมือของกิติพลนะครับ
นี่ครับ มันมันเลยทำลายจังหวะของอับดุลฮาฟิสไปครับ ชิงไหวชิงพริบกันหน่อยครับส่วนเปิดฝั่งนี้ เข้าหาผู้รักษาประตูโดยยศวัฒน์มนทาเล่นงานไม่ได้ครับกิติพลคราวนี้
มาลอนพาบอลลำเลียงขึ้นหน้ามาเองในจังหวะทำชิ่งลูกนี้ก็ ยังครองบอลได้ครับแล้วก็เสียบอลเลยครับโดนมุม double team ลูกนี้แหม่อนุสลามเป่าปากเลยครับ
โดนอัดหน้าหัดหลังครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นคนที่ ดูดีเลยนะครับ อัครพลแล้วมาจอดอีกทีโอ้โหให้ตัวที่วิ่งไปนั่นแหละครับแม่
คือลูกนี้เกมรับของราชประชานี่
ไปไป โดนหลอกแล้วนะครับใช่ครับ
โดนหลอกเลยนะครับ
โอ้โหเป็นนั่นแหละครับ อับดุลสลามแหละครับคือยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ทำเป็นเดินหนีไปอัครพลทำเป็นเดินหนีไปแล้วก็วนกลับมาเปิดใหม่ครับปล่อยให้เข้ามาแล้วล่ะครับแต่จะมาทันหรือเปล่า เนี่ยครับวิ่งกลับมาแล้ว อัครพล คราวนี้ก็โดนชกทิ้งอีกครับโอ้โหแล้วหวดทิ้งเลยหวดทิ้งมีที่ว่างถึงก่อนถึงก่อนแล้วก็เกี่ยวไปได้ เจ้าโหยังตามมาช่วยไว้ได้ครับพิทักษ์พงศ์ แล้วก็สุดท้ายไปฟาวครับโอ้
โอ้โห
โห
คือพยายามจะฉวยโอกาสแล้วก็หาจังหวะยิงเลยครับธนดล สุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าตัวล็อกเข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายแล้วครับแล้วจังหวะจะยิงโดนโอ้โหพิทักษ์พงศ์ครับ พุ่งมาบล็อกได้พอดีครับ
โอ้ อ่าครับเกมเดินต่อครับเกมเดินแล้ว สงขลา ยศวัฒน์ไปยืนมาร์กจุดให้นะครับแล้วก็มาตรงนั้นแล้วครับโอ้โหมงตัวแรกไม่โดนแล้วก็ จะได้ซ้ำไหม ต้องยิงครับมีตัวขวางไว้อีก คืนกลับมาก่อนพิทักษ์พงศ์เบิ้ลทิ้งออกไป เป็นบอลของราชประชาแล้วไม่ล้ำหน้าครับไม่แต่ว่าพิทักษ์พงศ์ก็อ่านต้องเคลียร์ทิ้งเอ้าไปพลาดเองแล้วก็เลยเรียบร้อยไหมโอ้โหพิทักษ์พงศ์ไม่เคลียร์ครับโอ้โหอุตส่าห์ดักบอลได้แล้ว สองศูนย์ เลยครับตรงนี้
ประตูปิดเกมนะครับเกมนี้แล้วก็เป็นประตูที่สองของอาจิโร่มาชูก้าด้วยครับโอ้โหวันนี้ สองประตูครับ เกมอึดอัดมาตลอดนะครับ
จังหวะเบิ้ลมาเนี่ยไม่ล้ำเพราะว่ายังอยู่ในแดนตัวเองเลยนะครับเนี่ยครับมาชูก้าแต่จริงๆพิทักษ์พงศ์ถึงแล้วครับแต่ว่าเหมือนจะอยากจะพาบอลกลับไปอีกทีครับ โอ้ไม่เคลียร์ทิ้งออกข้างไปครับมาชูก้าก็แปรสวนกลับไปโล่งๆเลยทีนี้ ดูนะครับพิทักษ์พงศ์ถึงแล้วครับเนี่ยครับตรงนี้ไปเก็บเล่น แล้วล้มไปเองครับ โอ้โหดูครับมาชูก้าส้มหล่นเลยครับ สองศูนย์ เอาแต่เวลายังไม่หมดนะครับ เปิดบอมเข้ามาของ สงขลาแล้วก็จบด้วย action นี้ครับเป็นราชประชาครับที่เปิดบ้านเอาชนะสงขลา เอฟซี ไปได้ครับสองประตูต่อศูนย์จากสองประตูของแองเจโลมาชูก้าครับ